สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมอยากเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ร่วมสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Director Silapachai โดยกดปุ่มสีเขียวข้างล่างนี้ครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอน เพื่อร่วมสนุกและสร้างเครดิตให้กับช่อง Director Silapachai ครับ วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ
วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ บันทึกเสด็จเยือนจีน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จนิวัตพระนครแล้วโดยเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ ที จี แปดแปดแปดเจ็ด จากสาธารณรัฐประชาชนจีนถึงท่าอากาศยานทหารดอนเมือง เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฉะนั้นวันนี้พักคุยการบ้านการเมือง รวมทั้งเรื่องปัญหาชายแดนไทยเขมรที่เข็มยาวของนาฬิกากำลังกระดิกทับเลข สิบสอง เพื่อตีบอกเวลาชะตาเขมรไว้สักวันก่อน เพื่อที่ผมจะได้นำเรื่องการเสด็จครั้งประวัติศาสตร์นี้มาบันทึกไว้สืบๆไป เพื่อให้คนไทยทุกคนได้รู้ว่าจีนไทยนั้นคือครอบครัวเดียวกัน ต่อจากนี้ไม่ใช่ผมเขียนเอง หากแต่มีผู้ทรงคุณวุฒิทางวิชาการหลายท่านโพสต์ไว้เป็นวิทยาทาน ผมขออนุญาตไว้ตรงนี้ที่จะนำมารวบรวมให้อ่านเป็นบันทึกแห่งชาติ เริ่มต้นจากโพสต์ของคุณเจริญกรุงดังนี้ เจริญกรุง ความพิเศษและเกียรติยศสูงสุดที่จีนมีต่อไทย สะท้อนออกมาในวาระแห่งการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลจีนได้เฝ้ารับเสด็จอย่างสมพระเกียรติและเปี่ยมด้วยสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพอันลึกซึ้งที่จีนมีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ซึ่งเป็นมากกว่าพิธีการต้อนรับประมุขแห่งรัฐตามปกติทั่วไปอย่างเห็นได้ชัด ความพิเศษเหล่านี้สะท้อนผ่านรายละเอียดสำคัญที่ถูกนำมาปฏิบัติเพื่อแสดงความเคารพสูงสุดในระดับองค์พระประมุข เริ่มตั้งแต่พิธีการต้อนรับอย่างเป็นทางการ ณ มหาศาลาประชาชนกรุงปักกิ่ง ได้รับการจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีการยิงสลุด ยี่สิบเอ็ด นัดตามธรรมเนียมสูงสุดสากล แต่สิ่งที่สร้างความประทับใจอย่างยิ่ง คือการที่ทหารกองเกียรติยศของจีนได้เปล่งเสียง เซี่ยงโย่ข่านจิ้งลี่ ที่ได้ยินว่าซ่งข่านจิ้งลี่ หันขวาทำความเคารพ อ่านเพิ่มเติมในหมายเหตุ คล้ายเสียงภาษาไทยที่ใช้ถวายพระพรชัยมงคลว่าทรงพระเจริญ อีกหนึ่งรายละเอียดที่เน้นย้ำถึงการถวายพระเกียรติสูงสุด คือการที่รัฐบาลจีนได้เชิญธงมหาราช ธงพระราชอิสริยยศประจำพระองค์พระมหากษัตริย์ไทยขึ้นสู่ยอดเสาเคียงคู่กับธงชาติจีนและธงชาติไทยในสถานที่ประทับ โดยปกติแล้ว การต้อนรับประมุขแห่งรัฐตามหลักปฏิบัติสากลจะเชิญเพียงธงชาติของผู้มาเยือนเท่านั้น การเชิญธงมหาราชขึ้นสู่ยอดเสาถือเป็นการปฏิบัติที่แสดงถึงการยกย่องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะพระประมุขสูงสุด เทียบเท่ากับพระเกียรติยศของสมเด็จพระจักรพรรดิ ในการเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท มีการเลือกใช้คำราชาศัพท์ในภาษาจีนอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่า ปี้เซี่ย ซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกพระมหากษัตริย์หรือสมเด็จพระจักรพรรดิ เทียบเท่าคำว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท คำนี้เป็นคำราชาศัพท์ที่มีความสำคัญและมีระดับการใช้สูงสุด สะท้อนถึงการถวายพระเกียรติในระดับเดียวกับองค์จักรพรรดิในอดีตของจีน และเป็นการยืนยันถึงความเข้าใจและให้ความสำคัญต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยตามธรรมเนียมอย่างสมบูรณ์ ทั้งนี้ในการสื่อสารกับประชาคมโลกอย่างเป็นทางการ รัฐบาลจีนได้ใช้คำที่แปลว่ากษัตริย์ คือไท่หวัง และพระราชินี คือไท่กัวหวังโฮ่ ในการเรียกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตามหลักการทูตสากล ซึ่งเป็นการแยกสถานะของกษัตริย์แห่งรัฐเอกราชออกจากคำว่าจักรพรรดิหวงตี้ ที่สงวนไว้สำหรับพระประมุขในระบบจักรวรรดิจีน การเลือกใช้คำอย่างถูกต้องตามระเบียบควบคู่ไปกับการถวายคำราชาศัพท์สูงสุดว่าปี้เซี่ย จึงเป็นการแสดงออกถึงการถวายความเคารพต่อพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ไทย ในฐานะประมุขสูงสุดของประเทศอย่างสมบูรณ์ที่สุด ความพิเศษทั้งหมดนี้เป็นการตอกย้ำถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นและยาวนานระหว่างราชอาณาจักรไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน ในวาระครบรอบ ห้าสิบ ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตและเป็นการส่งสารที่ชัดเจนว่า ความผูกพันในระดับราชวงศ์และระดับประชาชนยังคงเป็นรากฐานอันแข็งแกร่งระหว่างสองประเทศตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน หมายเหตุ เดิมเข้าใจว่าทหารกองเกียรติยศเปล่งเสียงเป็นภาษาไทยว่าทรงพระเจริญ แต่ได้รับการยืนยันจากเจ้าหน้าที่รัฐบาลจีนในปักกิ่งว่า เป็นการออกคำสั่ง เซี่ยงโย่ข่านจิ้งลี่ หันขวาทำความเคารพ ที่เมื่อใช้สำเนียงเหนือจะได้ยินเป็นส่งข้านจิ้งลี่ คล้ายกับคำว่าทรงพระเจริญ อย่างไรก็ดี เจ้าหน้าที่ฝ่ายจีนที่มาต้อนรับกับคณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเล่าว่า มีความปลาบปลื้มที่ได้ร่วมเฝ้ารับเสด็จและพร้อมใจกันแต่งกายไว้ทุกข์แด่สมเด็จพระพันปีหลวง ถือเป็นการถวายพระเกียรติให้ราชสำนักไทยด้วยความเคารพยิ่ง เรื่องกองบรรณาธิการเพจเจริญกรุง อีกเรื่องไม่ทราบว่าเป็นโพสต์ของท่านใด แต่มีผู้นำมาแชร์อย่างแพร่หลาย คุณสุภกิจนำมาแชร์ไว้ในเพจผมดังนี้ ไทยจีนครอบครัวเดียวกัน วาทกรรมที่จีนไม่เคยให้ชาติอาเซียนอื่น จีนใช้วาทกรรมทางการทูตกับทุกประเทศในอาเซียน แต่มีเพียงชาติเดียวที่ได้รับถ้อยคำที่มีน้ำหนักทางสัญลักษณ์มากที่สุด นั่นคือประโยคที่คนไทยคุ้นหูว่าจีนไทยครอบครัวเดียวกัน คำนี้ฟังเหมือนคำชม แต่ในโลกการทูตจริงๆแล้ว มันคือสัญญาทางยุทธศาสตร์ที่จีนเลือกใช้เฉพาะกับไทยเท่านั้น เพราะไทยไม่มีข้อพิพาททางทะเล ไม่มีบาดแผลประวัติศาสตร์ และมีรากของคนเชื้อสายจีนที่ฝังลึกอยู่ในสังคมไทยมายาวนาน จนจีนเชื่อว่าฐานสังคมของไทยพร้อมจะเชื่อมกับจีนได้ง่ายที่สุดในภูมิภาคนี้ ถ้าหันไปมองสิงคโปร์ จีนไม่เคยพูดว่าเราครอบครัวเดียวกัน แต่ใช้คำที่ต่างกันสิ้นเชิง คือ แปลว่าหุ้นส่วนทุกมิติที่พัฒนาไปตามยุคสมัย ฟังแล้วเข้มแข็งและเป็นทางการ เพราะสิงคโปร์คือรัฐเล็กแต่มีอำนาจต่อรองสูง จีนจึงต้องใช้ภาษาของหุ้นส่วนที่เท่าเทียม มากกว่าภาษาความสนิททางอารมณ์แบบที่ใช้กับไทย ส่วนมาเลเซีย จีนเลือกใช้วาทกรรมเชิงยุทธศาสตร์ที่ผูกกับโครงการ บี อาร์ ไอ มากกว่า โดยเรียกมาเลเซียชะตากรรมร่วมกัน เพราะมาเลเซียคือหัวใจสำคัญของเส้นทางสายไหมใหม่ เช่นโครงการ อี ซี อาร์ แอล แต่แม้จะใกล้ชิดทางเศรษฐกิจ จีนก็ไม่ใช้คำว่าเป็นครอบครัว เนื่องจากมาเลเซียมีจุดยืนที่ชัดเจนในทะเลจีนใต้ และรักษาระยะห่างในประเด็นที่อ่อนไหวต่ออธิปไตยของตนเอง อินโดนีเซียในสายตาจีนคือมหาอำนาจของอาเซียน จีนจึงใช้คำว่าหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้าน ซึ่งสะท้อนความสัมพันธ์แบบรัฐต่อรัฐที่ต้องรักษาความเท่าเทียมสูง เพราะอินโดนีเซียไม่ใช่ประเทศที่จีนจะใช้วาทกรรมเชิงอารมณ์ แต่ต้องใช้ถ้อยคำที่แสดงความเคารพและความเป็นมหาอำนาจของภูมิภาคนี้ เวียดนามเป็นกรณีพิเศษที่สุดในอาเซียน เพราะจีนใช้คำว่าสหายบวกพี่น้อง ฟังดูแรงในเชิงอุดมการณ์ เพราะทั้งจีนและเวียดนามมีพรรคคอมมิวนิสต์ แต่จีนไม่ใช้คำว่ากับเวียดนาม เนื่องจากความระแวงจีนฝังลึก และทั้งสองประเทศมีข้อพิพาทชายแดน และทะเลจีนใต้มายาวนาน การใช้คำว่าครอบครัวเดียวกัน จึงไม่เหมาะในบริบทที่เต็มไปด้วยการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ กัมพูชา แม้พึ่งพาจีนมากที่สุดในเชิงเศรษฐกิจและการเมือง แต่จีนกลับใช้คำว่าเพื่อนเหล็กไม่ใช่ครอบครัว คำนี้สะท้อนว่าจีนมองกัมพูชาเป็นมิตรที่มุ่งประโยชน์ร่วมกันอย่างเข้มแข็ง แต่ยังไม่ใช่ความผูกพันในเชิงสังคมวัฒนธรรมลึกแบบไทย และจีนก็ต้องระมัดระวังความละเอียดอ่อนในทางการเมืองภายในของกัมพูชาด้วย ลาวก็เช่นเดียวกับมาเลเซีย จีนใช้คำว่าชะตากรรมร่วมกัน โดยเฉพาะจากโครงการรถไฟลาวจีนและ บี อาร์ ไอ ที่ทำให้ทั้งสองประเทศถูกผูกพันไว้ในเชิงโครงสร้าง แต่จีนก็ยังไม่ยกระดับเป็นครอบครัวเดียวกัน เพราะความสัมพันธ์ยังอยู่ในกรอบผลประโยชน์ยุทธศาสตร์เป็นหลัก ไม่ใช่ความผูกพันของสังคมสองฝั่งแบบจีนไทย เมียนมาเป็นอีกกรณีหนึ่งที่ชัดเจน จีนใช้คำจากภาษาพม่าเองว่ามิตรภาพพี่น้องร่วมสายโลหิต ซึ่งเป็นคำที่มีน้ำหนักเชิงวัฒนธรรมในพม่า แต่จีนไม่ใช้คำแบบไทย เพราะสถานการณ์การเมืองเมียนมาไม่มั่นคง และจีนไม่ต้องการแบกรับสัญญาที่ผูกพันเกินไปในบริบทที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อมองทุกประเทศในอาเซียน เราจึงเห็นความจริงข้อหนึ่งชัดเจนว่า ไทยคือชาติเดียวที่จีนเลือกใช้ภาษาระดับอารมณ์ทางวัฒนธรรม ไม่ใช่เพียงระดับการทูตหรือระดับยุทธศาสตร์ ไม่มีชาติใดในอาเซียนได้รับคำว่าแบบไทย แม้ประเทศนั้นจะพึ่งพาจีนทางเศรษฐกิจมากกว่าไทยด้วยซ้ำ เพราะความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับจีนถูกออกแบบให้ลึกถึงระดับสังคม ชนชั้นกลาง วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของชุมชนชาวจีนโพ้นทะเล ซึ่งจีนถือเป็นทุนทางอำนาจที่ใช้ไม่ได้กับทุกประเทศ นี่คือเหตุผลที่จีนพูดได้เต็มปาก แต่ไม่อาจพูดแบบเดียวกันกับประเทศอื่นในอาเซียน เพราะแต่ละคำที่จีนเลือกใช้ไม่ใช่คำสวยหรู แต่เป็นเครื่องมือกำหนดระดับความใกล้ชิด ตามที่จีนต้องการสร้างกับแต่ละประเทศอย่างเฉพาะเจาะจง และไทยคือประเทศที่จีนมองว่าผูกได้ลึกที่สุดในทุกมิติของภูมิภาคนี้ ก็ต้องขอจบบันทึกประวัติศาสตร์นี้ด้วยคำว่า หมื่นล้านมิตรสหาย ฤาจะผูกพันและจริงใจเท่าหนึ่งในครอบครัวเดียวกัน คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ